สวัสดีค่ะนกนะคะ นกทำวิดีโอนี้ขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆคนไทยนะคะ ที่กำลังหาข้อมูล หรือกำลังยื่นเรื่องขอสัญชาติอิตาเลียนนะคะ ว่าหลังจากยื่นเอกสารไปแล้ว มันจะมีกระบวนการอะไรบ้าง แล้วก็รอคอยนานแค่ไหนสัมภาษณ์ถามอะไรอะไรเงี้ยนะคะ เพราะว่าตอนที่นกยื่นเรื่องไปนกก็แบบรอใจตุบๆต่อมๆนะคะ2ปี คราวนี้นกขอข้ามขั้นตอนของการมีคุณสมบัติอะไรบ้างที่จะสามารถยื่นขอสัญชาติได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีหลายกรณี อยากจะให้ศึกษาจากเว็บ อย่างเช่นเว็บของสถานทูตอิตาเลียนเพื่อให้ข้อมูลมันถูกต้องและอัปเดตจริงๆนะคะ นกจะขอเล่าเฉพาะกระบวนการหลังจากที่เราเตรียมเอกสารทุกอย่างแล้วและยื่นไปแล้ว มันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ หลังจากยื่นเอกสารไปแล้ว เราก็รอค่ะ <laughs> 2 ปีแน่นกอะรออยู่2 ปีนะคะ แล้วก็จะมีจดหมายส่งมานัดวันให้ไปสัมภาษณ์ไอตอนนัดวันจะไปสัมภาษณ์นี่แหละค่ะตื่นเต้นอุ้ยเขาจะถามอะไรวะไม่รู้เรื่องเลย แล้วก็ลองถามเพื่อนๆคนอื่นดูบางคนก็แบบว่าไม่เห็นมีสัมภาษณ์นี่ หรือบางคนก็บอกว่าจำไม่ได้แล้วว่าสัมภาษณ์อะไรอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยนกก็เลยอยากจะให้เป็นข้อมูลไว้นะคะ ให้อุ่นใจว่าบางรัฐหรือว่าบางจังหวัดเนี่ยเขาก็ไม่มีสัมภาษณ์ แต่ว่าบังเอิญว่าจังหวัดที่นกอยู่อะค่ะมีสัมภาษณ์ แล้วก็ เข้าไปปุ๊บเขาก็จะทักทายชวนคุยอะไรเงี้ยนะคะ แล้วก็จะมีกระดาษมาให้มีอยู่10คำถามนะคะ คราวนี้คำถามเนี้ยนะเล่าไว้ให้แล้วกันนกคิดว่ามันอาจจะ คล้ายๆกันนะคะ ก็คือว่าจำได้ไม่มากหรอกจำได้ประมาณ 8-9 คำถามอะไรเงี้ยนะคะคำถามแรกก็คือแคว้นในอิตาลีอะค่ะ มีกี่แคว้น นับไปเลยนี่เดี๋ยวเอาหนังสือมาให้ดู <laughs> ตอนนั้นอะไม่รู้คือแบบไม่มีใครบอกไงแต่ตอนนี้อยากให้เพื่อนๆอุ่นใจอ่ะเนี่ย เห็นไหมคะว่ามันมีสีสีอย่างเงี้ยค่ะ ลองไปนับดูนะคะว่ามีกี่แคว้น แล้วก็อีกข้อหนึ่งเหมือนจะถามว่ามีชื่ออะไรบ้างแคว้น เพราะฉะนั้นไปหัดเขียนมา ตอนนั้นน่ะนกเข้าไปนกก็ไม่รู้แบบว่าเขียนได้ไม่ครบหรอกค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อนๆเข้าไปหลังจากนี้นะ ขอให้เขียนได้ดีกว่านกนะคะ ก็ชื่ออะไรบ้างนะคะ แคว้น แล้วก็ธงชาติอิตาเลียนสีอะไรนะคะ นายกคนปัจจุบันคือใคร ตอนนี้ที่นกพูดอยู่ก็ 2017 เนาะ เพราะฉะนั้นตอนที่เพื่อนๆเข้ามาหาข้อมูลใน YouTube นะคะ อาจจะเป็นนายกคนอื่นแล้วหรืออะไรก็ตาม ช่วยเช็คข้อมูลนิดนึงจะได้อัปเดตนะคะ นายกคนปัจจุบันคือใคร แล้วก็พรรคการเมืองไหนประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เมืองหลวงชื่ออะไร อยู่เขตไหน วาติกันอยู่เขตไหน แล้วก็ อันสุดท้ายรู้สึกเหตุผลที่คุณอยากได้สัญชาติอิตาเลียนคืออะไรนะคะ ทั้งหมดนี้อ่านเป็นคำถามภาษาอิตาเลียนแล้วก็ตอบเป็นอิตาเลียนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆกลัวหรือกังวลซ้อมเขียนไปก่อนก็ได้ คิดว่าคงคำถามคล้ายๆกันอะไรเงี้ย ถือเป็นการบอกเล่าเนาะ <laughs> จะได้หายตื่นเต้นลงบ้างนะคะ คราวนี้หลังจาก สัมภาษณ์ไปแล้วเขาก็จะบอกว่าให้รอแล้วจะมีจดหมายมาแจ้งนะคะว่าทุกอย่างเรียบร้อยดีหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วแจ้งให้ไปเซ็นรับเอกสารที่ Prefettura นะคะซึ่งบังเอิญว่าเคสของนกเนี่ยมันจะมีกรณีแทรกขึ้นมานิดนึงคือตอนที่สัมภาษณ์คุยกันนะคะ เขาก็เพิ่งมารู้ว่านกเนี่ยเคยใช้ชีวิตอยู่ที่ออสเตรเลียประมาณ5ปีเขาก็เลยมีเอกสารขอเอกสารเพิ่มเติมนะคะซึ่งนกไม่รู้มาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้2ปีที่อุตส่าห์รอนะคะก็เลยไม่ได้เตรียมเอกสารนี้แล้วก็มาเตรียมอย่างเร่งด่วนคือตอนที่เรายื่นเอกสารตั้งแต่ต้นนะคะมันจะมีใบรับรองความประพฤติจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติใช่ไหมคะเหมือนกันเขาขอใบเดียวกันเนี่ยแต่จากออสเตรเลียซึ่งตอนนั้นก็แบบอุ๊ยตายแล้วมันเป็นสิบสิบปีแล้วว่ายังจะเอาอีกเหรอแบบเราไปนานแล้วอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายคือเขาต้องการนะว่าเราไม่ได้ไปก่ออาชญากรรมที่ประเทศนู้นอะไรเงี้ย ก็หลังจากได้เอกสาร นั้นมาทุกอย่างก็เรียบร้อยนะคะก็คือเขาก็แจ้งมาว่าโอเคเรียบร้อยให้ไปเซ็นรับ ทราบนะคะว่าได้รับสัญชาติแล้วเรียบร้อยที่ Prefettura นะคะแล้วเขาก็จะให้เป็นเอกสารพร้อมประทับตามาเก็บไว้ให้ดีนะคะเอกสารตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวเพื่อนๆต้องเอาเอกสารนี้ค่ะไปยื่นที่ Comune เพื่อจะสาบานตนและรับสัญชาตินะคะ Comune ของ จังหวัดที่เพื่อนๆอยู่นะคะคราวนี้ก็ ไปเซ็นรับใช่ไหมกลับบ้านก็จะมีจดหมายมาอีกจดหมายนี้นะคะจะเป็นจดหมายที่แจ้งว่าหลังจากวันที่เท่านี้จนถึง6เดือนคุณสามารถไปยื่นเรื่องเพื่อจะสาบานตนและรับสัญชาติได้ที่ Comune หลังจาก6เดือนไปแล้วทุกอย่างถือว่ายกเลิกนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นำเอกสารที่ได้จาก Prefettura ค่ะไปยื่นที่ Comune นะคะเพื่อนัดวันแล้วก็เข้าไปสาบานตน นะคะวันที่เข้าไปสาบานตนมีอะไรบ้างที่ต้องเตรียมไปก็มี permesso soggiorno แล้วก็มี ID card แล้วก็มีรูปถ่าย3ใบ นะคะแล้วก็เข้าไปสาบานก็มีอะไรให้อ่านเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นคำสาบาน
Aspetta che vediamo dov'è. Giuro.
Ah, giuro. Giuro di essere fedele alla Repubblica Italiana e di osservare la Costituzione e le leggi dello Stato.
Ok, brava. Promossa.
Adesso devi firmare.
Ok?
Sì.